มาดูตัวอย่างที่ ห้า นะครับ แสง ซี หนึ่ง นะครับ เมื่อผ่าน สลิตคู่นะครับ ที่มีระยะห่างของช่องก็คือ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร นี่คือ D เล็กนะครับ D เล็กของเรา ปรากฏว่าแถบสว่างที่สี่และที่ แถบสว่างที่หกอยู่ห่างกัน สอง มิลลิเมตร แล้วเราถึงมาวิเคราะห์ประโยคนี้ใหม่นะครับ ไปดูตัวแปรอื่นก่อน ถ้าฉากอยู่ห่างจาก ถ้าฉากอยู่ห่างจากช่องคู่ไประยะ หนึ่ง เมตร นี่คือ D ใหญ่นะครับ จะต้องใช้แสงที่มีความยาวคลื่นเท่าใดนะครับทำหาแลมดา มาดู ตรงที่ครูไฮไลท์ไว้นะครับ ที่บอกว่าปรากฏแถบสว่างที่สี่และแถบสว่างที่หกอยู่ห่างกัน สอง มิลลิเมตร แถบสว่างที่สี่และหกนะครับ โดยถ้าเราวาดรูปแถบสว่างให้ดูก่อนนะครับ นี่คือ เอ สี่ มันก็จะมาขั้นด้วย เอ เอ็น เลยครับ เอ็น ห้า ก็จะเป็น A อะไรครับ ตอนนี้ก็เป็น เอ ห้า ต่อไปก็คือ เอ็น หก ต่อไปก็คือ เอ หก ใช่ไหมครับ ถูกป่าวะ นะครับ โดยเขาบอกว่านี่แถบสว่างตรงนี้ของเรา เอ สี่ ไปถึง เอ หก ห่างกัน สอง มิล หมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายความว่า ระยะระหว่าง A ถึง A ตรงนี้นะครับ นักเรียนจำได้ไหมว่าครูให้เป็นอะไรนะ เดลต้า x ใช่ไหมครับ แล้วก็ เอ ห้า ไป เอ หก ก็ให้เป็นเดลต้า x แสดงว่านะครับ ตอนนี้ โจทย์พยายามที่จะบอกว่านะครับ สอง เดลต้า x ของเรา สอง เดลต้า x ของเราตรงนี้มีค่าเท่ากับ สอง มิลลิเมตรนะครับ สอง มิลลิเมตร ตรงนี้คือเขาพยายามบอกตรงนี้มาให้เรานะครับ ถ้าเดลต้า x เดียวก็คือระยะห่างระหว่างแถบสว่างที่อยู่ติดกัน ถ้าทำ เอ สี่ กับ เอ ห้า อย่างเงี้ยโอเคเดลต้า x นะครับ แต่ตอนนี้ เขาบอกว่าแถบสว่างที่สี่ กับแถบสว่างที่หกอยู่ห่างกัน สอง มิล เพราะฉะนั้นเราต้องมาไล่ก่อนว่า ก่อนจะไปถึงหกนี่นะครับ มันต้องผ่านห้าด้วย เพราะฉะนั้น เอ สี่ ไป เอ ห้า ก็คือเดลต้า x แล้วก็ เอ ห้า ไปเดลต้า เอ ห้า ไป เอ หก ก็คือเดลต้า x เหมือนกัน แสดงว่ามีอยู่ สอง เดลต้า x นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจากประโยคนี้เราได้ ค่านี้มานะครับ เราได้ค่านี้มา เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนแทนสูตรคำนวณนะครับ เขาถามหาความยาวคลื่น แล้วเขาบอกเดลต้า x มาให้นะครับ นักเรียนก็ เลือกใช้สูตรนี้เลยนะครับ สูตรที่บอกว่า เดลต้า x ของเรามีค่าเท่ากับ แลมดา d ส่วนด้วย d เล็กนะครับ จากที่ครูวิเคราะห์มาเมื่อกี้นี่นะครับเราจะได้ว่าเดลต้า x ของเราก็คือ หนึ่งมิลลิเมตรนะครับ เอาสองมาหารตรงนี้ซะ นะครับก็จะได้ออกมาแล้ว เพราะฉะนั้น เราก็จะเอาค่านี้ไปใช้ประโยชน์นะครับ แทนค่าได้เลยครับตอนนี้ แทนค่าเข้าไปนะครับเดลต้า x ของเราคือ หนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งมิลลิเมตรก็เป็น หนึ่งคูณสิบกำลังลบสาม เท่ากับแลมดาต้องการหา d ใหญ่นะครับ d ใหญ่ของเราก็คือ หนึ่งเมตรนะหนึ่งเมตรนะครับ หารด้วย d เล็ก d เล็กของเราก็คือ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า คูณสิบกำลังลบ สาม มิลลิเมตร จากนั้นนักเรียนก็ย้ายข้างแลมดาเดียวของครูก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณสิบกำลังลบ หกนะครับย้ายขึ้นมาเลยเนาะ นะครับ ถ้าครูจะตอบนะครับ ตรงนี้ก็ เขาต้องการหน่วยไหนล่ะต้องการหน่วยเมตรเราก็จะตอบเท่านี้เมตรแล้วนะครับ ศูนย์จุดห้า คูณสิบกำลังลบหกเมตรนะครับถ้าเขาต้องการหน่วย นาโนเมตร ก็จะได้เท่ากับ ห้าร้อย นาโนเมตรนะครับตรงนี้